ค่างวด ลาซาด้า สามารถชำระล่วงหน้าได้หรือไม่ มาฟังคำตอบกันค่ะ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาไขข้อสงสัยมามาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับว่า ค่างวด ลาซาด้า เนี่ยเราสามารถชำระค่างวดล่วงหน้าได้หรือไม่ กรณีที่เราเนี่ย ยืมเงินจาก Lazada Pay Later นะคะมาสั่งซื้อสินค้า ซึ่งบางคนก็อาจอยากจะชำระสักประมาณ ห้าร้อย หนึ่งพัน เนี่ยชำระแบบนี้เราสามารถชำระได้หรือไม่คำตอบนะคะก็คือเราสามารถชำระได้ โดยให้เรากดไปที่คำว่าชำระตัวนี้ จากนั้นนะคะระบบเขาก็จะให้เราเขียนว่าเราต้องการที่จะชำระเงินใน งบเท่าไหร่ เราก็กดแตะไปที่แป้นพิมพ์แล้วก็ลบ ยอดที่เขาขึ้นให้กับเรา แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการชำระล่วงหน้าไปก่อน เพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถชำระค่างวด ลาซาด้า ล่วงหน้าได้เลยตามที่เราต้องการที่จะชำระสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ